นี้เป็นการทดสอบนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง สำหรับผู้ที่ไม่มีไฟนะครับ ไฟไม่พอหรือว่าอยู่ในสวน อันนี้ตัวรุ่นห้าร้อยกิโลนะครับ เครื่องผสมปุ๋ยและอาหารสัตว์นะครับ ใบของเราจะเป็นเส้นเดียวกันยาวตลอดนะครับ ไม่มีการต่อ เดี๋ยวก็เหลือเก็บงานแล้วครับเก็บงานแล้วก็พ่นสีละ เรียบร้อย จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เหมือนกับปั๊มน้ำนะครับเวลาเราประกอบเสร็จนะครับเราก็จะ ทดสอบประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่รุ่นครับ ถ้าเป็นสี่สูบก็หนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นตัวเครื่องเล็กๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ทุกตัวครับ เครื่องดูเล็กไปเลยนะครับ